สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันในรายการทำการบ้านกับ Trader ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ Set Index กันก่อน ในวันนี้เองครับ ในส่วนของ Set Index เองก็เรียกว่าเป็นการปรับตัวลงมาค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ พอสมควรเลย ลงมาปิดที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งแปด จุดนะครับ หรือลบไป เก้าจุดสองแปด จุด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ลบไป ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนะครับจริงๆแล้ว Set Index เองก็ยังคงเป็นในภาพเดิมๆ ในที่นี้ก็คือ ราคานะครับไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย ได้นะครับแล้วก็เป็นภาพของการแกว่งอยู่ในกรอบประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับถึง หนึ่งพันสามร้อย เก้าสิบห้า จุดนะครับราคาก็จะเป็นอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเราจะเห็นนะครับว่าเซตในรอบล่าสุดเองเนี่ยที่ขึ้นไปทำไฮก็สุกร์ที่แล้วนะครับแถวหนึ่งสามเก้าห้าเสร็จแล้วก็เริ่มย่อลงมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ลงไปปิดที่ หนึ่งสามเจ็ดสาม นะครับซึ่งถ้าตาม step นี้แล้วนะครับในภาพเดิมๆก็คงอาจจะมองว่าราคาเองก็อาจจะลงได้อีกสักนิดนึงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะลุ้นนะครับฟื้นตัวขึ้นมานะครับมาเทรดอยู่ในกรอบเดิมๆแต่จริงๆอีกปัจจัยหนึ่งที่เราอาจจะต้องติดตามกันนะครับอย่างใกล้ชิดเลยก็คือในค่ำคืนนี้จะมีในเรื่องของประชุมเฟดนะก็เดี๋ยวอาจจะต้องมาดูวิวนะครับในเรื่องของเทรนด์ดอกเบี้ยของทางฝั่งอเมริกาด้วยว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลาดหรือเปล่านะครับแต่ที่ตลาดคาดการณ์ณเวลานี้ก็คือคาดว่าเฟดจะคงดอกเบี้ยนโยบายนะครับเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของ Set Index นะครับระยะสั้นอาจจะมีย่อบ้างนะครับแล้วก็อาจจะฟื้นตัวให้เห็นนะครับหลังจากราคาก็เริ่มปรับลงมาเข้าใกล้โซนด้านล่างแล้วขณะที่ถ้ามาดูในส่วนของ เอส ห้าสิบ เนี่ย มาเริ่มที่ซีรีส์ H กันก่อนนะครับ เอช สองสี่ นะครับตอนนี้ก็อยู่ท้ายซีรีส์แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับอยู่วันที่ ยี่สิบ เดือนสามแล้วนะครับซีรีส์ H เองก็น่าจะเทรดกันถึงสักช่วงสัปดาห์หน้านะครับมีเวลาอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะเนาะ ซึ่งณเวลาเนี้ยนะครับก็วันนี้ปรับตัวลงมา ปิดที่ระดับ แปดร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ด จุดนะครับลบไป สี่จุดเจ็ด จุดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ลบไป ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเรามองแนวรับของ เอส ห้าสิบ เนี่ยอยู่แถวระดับ แปดร้อยสามสิบห้า จุดนะครับหากปรับลงมา แนวรับถัดไปก็อยู่แถวโซน แปดร้อยสามสิบ จุดขณะที่แนวต้านเองเนี่ยเรามองแถว แปดร้อยสี่สิบสาม จุดกับโซน แปดร้อยสี่สิบแปด จุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเซต เอส ห้าสิบ เอส สองสี่ นะครับแต่ถ้าไปดูในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม สองสี่ ล่ะนะครับซึ่งเป็นซีรีส์หน้าเลยนะครับบางคนนี่ณเวลานี้ก็ขยับไปเทรดซีรีส์หน้าแล้วนะนะครับก็มองว่าวิวก็ไม่ได้ต่างกันมากครับวันนี้ก็ปรับลงมาเช่นเดียวกันนะครับปิดไปที่ แปดร้อยสามสิบห้าจุดหนึ่ง จุดลบไป ห้าจุดหนึ่ง จุดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ลบไป ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มนะครับก็มีโอกาสที่ปรับตัวลงต่อได้นะครับแนวรับจะอยู่แถวโซน แปดร้อยยี่สิบเจ็ด กับ แปด ดร้อยสามสิบเอ็ด จุด แนวต้านเนี่ยจะอยู่แถวโซน แปดร้อยสามสิบเก้า จุด กับแถวระดับ แปดร้อยสี่สิบสี่ จุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเซตและ เอส ห้าสิบ ที เอฟ เอ็กซ์ ทั้งซีรีส์ H นะครับ แล้วก็ซีรีส์ M เลยนะครับแต่ที่ถ้ามาดูในส่วนของหุ้นรายตัวกันนะครับ ที่ลูกเพจถามกันเข้ามาในวันนี้ ก็เรียงตามตัวอักษรเช่นเช่นเดิมเลยนะครับ ก็มาเริ่มที่ AMR ก่อน วันนี้ก็ปรับลงมา หกเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ระดับบาท หนึ่งบาทจุดสองห้านะครับ ในเชิงของพื้นฐานเองหุ้นตัวนี้เรียกว่าไม่มีนะครับ ไม่มีบทวิเคราะห์นะครับ ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานนะเนาะ ดังนั้นเราก็จะมาดูในเชิงของเทคนิคนะครับ เชิงของเทคนิคเองเนี่ย ก็ยังเห็นเป็นภาพของการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็วันนี้ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงด้วย โดยมีแนวรับถัดไปนะครับ ก็อยู่แถวระดับ หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์นะครับ กับ หนึ่งบาทยี่สิบสอง สตางค์นะครับ ราคาก็ยังเป็นภาพของการปรับตัวลงนะครับ อย่างต่อเนื่องเลย ไม่เห็นสัญญาณเชิงบวกอะไรนะครับ บวกกับ อาร์ เอส ไอ เองล่าสุดเองก็ปรับลงมาทำสัญญาณ oversold นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของ CBG นะครับ คาราบาว ก็วันนี้ปรับลงมาอยู่พอสมควรนะครับ ปิดไปที่ หกสิบสาม บาท ก็ลบไป ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงมา สาม ช่องในวันนี้ ในเชิงของพื้นฐานเองเนี่ยสำหรับ CBG ก็มี upside พอสมควรนะ Target Price ที่ระดับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองห้า บาท upside มาสัก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และนะครับถ้ามามองในเชิงของ recommendation เองเนี่ย ก็จะเห็นว่า recommendation เป็น buy ซะส่วนใหญ่ก็จริง แต่ก็แอบมี recommendation อ่า recommendation ที่เป็น hold อยู่ถึง ห้า เจ้านะครับ แล้วก็มี recommendation ที่เป็น sell อีกเจ้าหนึ่ง ดังนั้นก็ upside เยอะแต่แอบมีนะครับ recommendation ที่ไม่ใช่ buy เยอะเหมือนกันนะครับ พื้นฐานอาจจะไม่ได้ดีมาก ในเชิงของ technical เองเนี่ย ราคาก็ยังคงทำ new low อย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดปรับลงมาที่ หกสิบสาม นะครับ เราจะเห็นว่าแนวรับถัดไปเนี่ยก็คงอยู่แถวๆโซนระดับสัก หกสิบเอ็ด หกสิบสอง บาทนะครับ แนวต้านนะครับที่ให้ก็ให้อยู่แถวระดับ หกสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ เป็นจุดเชื่อมกับจุดเนี้ยนะครับ ดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ย CBG ยังไม่เห็นสัญญาณการฟื้นตัวแต่อย่างใดนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะไหลลงต่อเนาะสำหรับ CBG CPAXT เองเนี่ยก็ล่าสุดครับก็เริ่มไหลๆลงมานะครับบ้างแล้วจากก่อนหน้านี้ที่เอ้ยขึ้นมาตลอดเลยจาก ยี่สิบ กลางๆ ขึ้นมา สามสิบ กลางๆ เลยขึ้นมา สิบ บาทเนี่ยก็ล่าสุดเริ่มมีการชะลอตัวลงมานะครับ ซึ่งถ้ามาดูในเชิงของพื้นฐานก่อน พื้นฐานนะปัจจุบันเนี่ยนะครับ consensus ให้ target price ที่ระดับ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ก็เรียกได้ว่ามี upside ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของ recommendation เองเนี่ยก็จะเป็น recommendation buy อยู่ สิบสอง บลนะครับกับ recommendation hold อีก หก บล ดังนั้นนะครับก็ buy เยอะนะ recommendation buy ค่อนข้างเยอะ แต่ก็แอบมี recommendation hold ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยอยู่เหมือนกันนะ มีอยู่พอสมควรอะแล้วก็ upside อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ดังนั้นนะครับในส่วนของ CP Axtra เองณเวลาเนี้ยนะครับก็จริงๆก็เริ่มเห็นการย่อลงมาแล้วนะครับ หลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาโดยตลอด แล้วก็เริ่มแกว่งอยู่ในกรอบสัก สามสิบสองถึงสามสิบสี่บาทห้าสิบ ตอนนี้หลุด สามสิบสอง บาทลงมานะครับในรอบสำคัญนะครับถัดไปที่ สามสิบเอ็ด บาท และนะครับถ้าหลุดลงมามาเจอที่ ยี่สิบเก้า บาทเลยสำหรับตัว CP Axtra ถัดไปจะเป็นในส่วนของ Delta สำหรับ Delta เองเนี่ยวันนี้ก็ทรงตัวนะครับ ปิดไปที่ระดับ หกสิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ โดยพื้นฐานของ Delta ก็ต้องบอกเลยว่าตรงนี้เรียกว่าเป็น fully value แล้วนะครับ เป็น full value แล้วนะครับ ก็ target price ที่ หกสิบเก้า บาท ห้าสิบ โดย consensus เนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้มี upside เลยนะแทบไม่มี upside เลยนะครับ มีแค่ สี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นจากราคาปัจจุบัน recommendation เองเนี่ยเราก็เห็นว่าเป็นทาง sell นะ strong sell แล้วก็ hold ไม่มี buy เลย ดังนั้นนะครับในเชิงของพื้นฐานเนี่ยสำหรับ Delta ณเวลาเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ในเชิงของเทคนิคเนี่ยก็หลังจากลงมาต่อเนื่องเนี่ยตอนนี้เราเริ่มมองนะว่า มีโอกาสนะที่จะ ยืนได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เรามองว่า Delta นะเวลานี้ไม่ควรจะหลุด หกสิบห้า บาทลงมาแล้วนะครับหากใครมีของอยู่หลุด หกสิบห้า บาทลงมานั้นเป็นจุดที่แบบต้องระมัดระวัง แต่ใครยังไม่มีของแถวนี้มันก็คงยังไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ คงเป็นภาพของการแกว่งในกรอบประมาณสัก หกสิบห้า บาทถึง เจ็ดสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับสำหรับตัว Delta ถัดไปจะเป็นในส่วนของ EA นะครับ EA เนี่ยในเชิงของพื้นฐานนะครับ ก็เรียกได้ว่ามี upside ค่อนข้างเยอะนะครับ target price ที่ระดับ ห้าสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ upside มาสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาปัจจุบันที่ สามสิบสี่ บาท ห้าสิบ เนาะ recommendation เองเนี่ยเห็นว่าเป็น buy อยู่ สองบลนะครับ hold อีก สี่บลนะครับ มี hold มากกว่า buy นะครับ upside เยอะนะครับ ก็โดยภาพรวมอาจจะเรียกว่าเออพอได้นะครับ แม้ว่าอาจจะ recommendation hold มาหลายบลก็จริงนะ แต่ upside ก็มีอยู่พอสมควร เพราะว่าราคาที่ผ่านมาก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ จากก่อนหน้านั้นนี่โอ้โห เทรดกี่บาทเนี่ยหาหาจุดหาไม่เจอร้อยหนึ่งนะ ลงมาเหลือ สามสิบสี่เนี่ยก็ลงมา ประมาณเกือบเกือบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะนะครับ ดังนั้นณเวลาเนี้ยก็คงถ้าจะลงอาจจะลงได้จำกัดอยู่พอสมควรนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมาก ราคาเนี่ยตอนนี้ก็เป็นภาพของการแกว่งอยู่ในกรอบประมาณสัก สามสิบสามบาทห้าสิบ ถึง สามสิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ระยะสั้นนะครับก็มองว่าแกว่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ แล้วใครมีของอยู่ก็รู้ไว้แล้วกันว่าหลุด สามสิบสามบาทห้าสิบ ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับตรง EA ถัดไปจะเป็นในส่วนของ IVL สำหรับ IVL เองเนี่ยเราเห็นว่าล่าสุดก็ปรับลงมาเล็กน้อยปิดไปที่ระดับ ยี่สิบสี่ บาทนะครับวันนี้ลบไป หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนะครับถ้าดูในเชิงของ Target Price จาก I Consensus เองเนี่ยก็จะเห็นว่ามี Target Price ที่ระดับ ยี่สิบหก บาท ยี่สิบห้า ตังค์ Upside ประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ Upside ไม่ได้เยอะมาก ขณะที่นะครับในเชิงของ Recommendation เองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็น Buy อยู่ สาม บล. Hold อีก แปด บล. แล้วก็ Sell อีก สี่ บล. ดังนั้น Recommendation Buy เองเนี่ยก็มีค่อนข้างน้อยนะเมื่อเทียบกับ Hold และ Sell นะครับที่ Recommendation กันออกมาเนี่ยดังนั้นนะครับในเชิงของพื้นฐานแล้ว Upside ไม่ได้เยอะ Recommendation ก็ดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับพื้นฐานอาจจะดูน่ากังวลนะครับเล็กน้อยในเชิงของ Technical เองเนี่ยก็อาจเห็นว่าราคาก็ยังไม่ได้ไปไหนนะจะเป็นภาพของการแกว่งในกรอบอย่างเงี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม บาทนะครับแนวต้านเป็น ยี่สิบหก ยี่สิบแปด บาทนะครับสำหรับตัวของ IVL ดังนั้นนะครับถ้าหากเราเห็นว่าราคาลงมาแถวโซน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม บาทนั้นก็อาจจะเป็นจุดในการพิจารณาเข้าไปซื้อเข้าไป trading นะครับในกรอบได้เหมือนกันโดยมีแนวต้าน ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด บาทนะครับถัดไปจะเป็นในส่วนของ JMT สำหรับ JMT เองนี่ราคาก็ปรับลงมาต่อเนื่องล่าสุดปิดไปที่ระดับ ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบ สตางค์วันนี้ก็ปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับลบไป ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเชิงของพื้นฐานเองเนี่ยเราจะเห็นว่ามี target price จาก consensus ที่ระดับ สามสิบเอ็ด บาท upside สูงถึงสาม อ่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ recommendation เองเนี่ยก็จะเป็น recommendation buy นะครับอยู่ หก บล. Hold อีก หนึ่ง บล. Sell อีก หนึ่ง บล. นะครับดังนั้นถ้าดูจากรูปนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า target price สูงนะครับ recommendation date อ่า recommendation เองเนี่ยโดยส่วนมากก็ค่อนออกมาทาง buy นะครับค่อนข้างที่จะดูดี ดังนั้นในเชิงของพื้นฐานก็อาจจะไม่ได้แย่มากนะครับในเชิงของเทคนิคเนี่ยมันเป็นภาพของการแกว่งแกว่งอยู่ในโซนเนี้ยนะครับ sideway นะครับประมาณสักเนี่ยครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับแนวรับแนวต้านอยู่ที่ระดับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับมองว่าหากราคาปรับลงมาแถวโซน ยี่สิบ บาท ยี่สิบเอ็ด บาทเนี่ยเป็นจุดที่พิจารณานะครับเข้าซื้อได้นะเออแล้วก็ไปรุ้นนะครับราคาฟื้นตัวนะครับแล้วไปขายที่ระดับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บาทสำหรับตัว JMT ถัดไปจะเป็นในส่วนของ โอ อาร์ สำหรับ โอ อาร์ เองเนี่ยล่าสุดปิดไปที่ระดับ สิบเจ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์นี้ก็กลับลงมาต่ำกว่าจอง ไอ พี โอ อีกรอบอีกรอบหนึ่งนะครับก็เห็นว่า target price ของ โอ อาร์ นะครับณปัจจุบันเนี่ย consensus ให้ที่ระดับ ยี่สิบบาทแปดสิบ สตางค์ upside ประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ recommendation เองเนี่ยก็เห็นว่าเป็น buy อยู่ หก บล.นะครับ hold อีก หก บล.แล้วก็ sell อีก สี่ บล.นะครับดังนั้นเนี่ยมี recommendation ที่ไม่ใช่ buy เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลย ดังนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนะครับในเชิงของพื้นฐานอยู่พอสมควรนะครับ บวกกับแนวรับเนี่ยถามว่าเรามองแนวรับสำคัญของ OR ที่เท่าไหร่ ผมมองแถวโซน สิบเจ็ดบาทหกสิบ นะครับ เป็นโซนที่ไม่ควรหลุดมาแล้วนะครับ แนวรับของ OR ตรงโซนเนี่ยถ้าจะเข้าผมว่าแถวนี้พอเข้าได้นะ แล้วก็อาจจะ cut loss สั้นๆนะครับต่ำประมาณสักเนี่ย สิบเจ็ดบาทสามสิบ ก็ cut ไปนะครับ แล้วก็ลุ้นให้ราคาฟื้นตัวไปแถวโซน สิบเก้า บาท สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ หรือ ยี่สิบ บาทนี่แหละนะครับ ดังนั้นโดยภาพรวมของ OR เนี่ยผมมองว่าเข้าแถวเนี้ย stop loss สั้นดีนะครับ upside ก็ดูมีอยู่พอสมควรนะครับในเชิงของ technical ในเชิงของพื้นฐานเองเนี่ยแม้ว่า recommendation อาจจะดูไม่ดี แต่ upside ก็มีเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ ขณะที่นะครับตัวถัดไปจะเป็นตัวของ SCCC อ่า SCC ปูนใหญ่นะครับปูนใหญ่เอ่อ SCC เนี่ยเอ่อเราจะเห็นว่า ราคาล่าสุดก็ปรับตัวมาปิดที่ระดับ สองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ซึ่งถ้าหากเทียบกับ target price จาก consensus ที่ สามร้อยสิบสาม บาทเนี่ยก็จะเห็นว่ามี upside สูงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามาดู recommendation ประกอบไปด้วยเนี่ยจะเห็นว่า buy นะครับมีอยู่ สิบสาม บลแต่มี recommendation ที่เป็น hold สูงถึง แปด บลแล้วก็ sell อีก สอง บลดังนั้นนะครับแอบมีความ recommendation ที่เป็น hold แล้วก็ sell เนี่ยไม่น้อยนะ มีมี recommendation ที่เป็นแบบนั้นไม่น้อยเลย แต่อาจจะมี upside ที่ดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับ อันนั้นคือภาพของพื้นฐาน แต่ภาพของเทคนิคเองเนี่ยราคาก็ล่าสุดเองนะครับ วันวันไหนเนี่ย วันนี้ <laughs> วันนี้นะวันนี้ อันนี้เป็นกราฟสี่ชั่วโมงเนาะ เป็นภาพของวันนี้เนี่ย ที่ราคาหลุดแนวรับสำคัญที่ สองร้อยหกสิบสอง บาทลงมานะครับ ก็ปิดไปที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย เป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับทำ new low นะครับ บวกกับ RSI ก็ทำสัญญาณ oversold เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวของปูนใหญ่ ถัดไปจะเป็น SCGP นะครับ SCGP ล่าสุดเองก็ปิดไปที่ระดับ ยี่สิบเก้า บาท ก็วันนี้ปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ ลบไป หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าดูในเชิงของ recommendation เองเนี่ย ก็เห็นว่า SCGP มี target price จาก consensus ที่ระดับ สี่สิบ บาท ห้าสิบ นะครับ upside มาสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ recommendation เองเนี่ยก็เป็น buy สิบเอ็ด บล hold อยู่อีก ห้า นะครับ sell อีก สาม บล ดังนั้นนะครับจริงอยู่มี recommendation ที่เป็น buy เยอะนะ แต่ทั้ง hold ทั้ง sell เนี่ยก็ไม่น้อยเหมือนกัน ดังนั้นนะครับก็โดยภาพรวมพื้นฐานอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ ในเชิงของเทคนิคเองเนี่ยราคาก็เหมือนพยายามนะที่จะกลับขึ้นไปยืนเหนือ สามสิบ บาทให้ได้ แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็เหมือนจะติดแล้วก็เหมือนทำท่าจะย่อตัวลงมาให้เห็นนะครับในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นสำหรับ SCGP เนี่ยค่อนข้างน่ากังวล แนวรับสำคัญแถวๆโซน ยี่สิบหก บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์กับ ยี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ และตัวสุดท้ายของวันนี้จะเป็น SNNP นะฮะสีนานาพรนะครับ ก็จะเห็นว่าล่าสุดเองเนี่ยก็ปิดไปที่ระดับ สิบหก บาท สิบ สตางค์นะครับ ก็ปรับตัวลงมาประมาณสัก สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็ปรับตัวลงมาอยู่พอสมควรเลยนะครับ ซึ่งถ้าดูจาก Consensus นะครับ ก็จะเห็นว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมี upside ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ มี target price นะครับ โดย consensus ที่ระดับ ยี่สิบแปดอ่ายี่สิบสาม บาท จุดอ่ายี่สิบสาม บาท ยี่สิบ สตางค์ upside สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ recommendation เองก็เป็น buy หกบลโฮอยู่แค่หนึ่งบลเท่านั้น ดังนั้นในเชิงของพื้นฐานเนี่ยดูดีมาก แต่ ในเชิงของเทคนิคเนี่ยมันอาจจะแบบกลับฝั่งนิดนึงนะ ตรงที่ว่า ราคามันเริ่มแบบทำ new low ราคามันเริ่มไหลนะครับ แล้วก็ ถ้าหากราคาหลุด สิบห้า บาท แปดสิบ สตางค์ตรงเนี้ย ผมบอกเลยใครมีของอยู่ต้อง cut นะ เออ ถ้าหลุด สิบห้า บาท แปดสิบ มีของต้อง cut นะครับ มองแนวต้าน สิบหก บาท สามสิบ สิบหก บาท เก้าสิบ นะครับสำหรับตัว SNNP เนาะ โอเค วันนี้ครับก่อนจากกันไปไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Stock Direction ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ